กะต่อเพิ่นเลย
ต่อราคาเพิ่นแม่นบ่
เอ้าเพิ่นเฮ็ดตัวเก่ามัน
แม่น
บ่ดีพี่น้อง
5,000บ่ได้บ่เนาะ
เอ้า
ก็สิประมาณนี้แหละ <laughs> ว่าบาสีเว้าคู่เลยว่า
โดยโดย
<laughs> สาวลื่น
แม่นเลยความเว้าสีแหละ
ก็ลองเว่าเบิ่งเนาะอันนี้แบบว่า
แม่นแม่นคือบาซีเลยว่าแหละ
ต่างแบบว่า ข่อยเจ้าเฮ็ดเจ้าบ่มาซ่อมให้ข่อยแม่นบ่
แม่น
ข่อยขอต่อรองได้บ่แบบนี้เนาะแบบคือนักร้องนี่เด้
น่าสิได้น่าสิได้เนาะ
จ้าง ใช้ก็บ่ได้คุ้มเนาะ
<laughs> แบบว่าต่อรองได้บ่คือเขาร้องเพลงนะแบบบ่ได้ต่อขึ้นนะ
โดยโดยโดย โดย
ต่อลงแล้วเนาะ
เออต่อลงแบบว่าลองคุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อเจ้าก็คุยกับสร้างเพิ่นใหม่เด้อว่า
โดยโดย โดย
เพิ่นสิอัน ลดให้บ่นะเจ้าลองคุยกับเพิ่นใหม่เด้อ
โดยโดย ถ้าเพิ่นบ่ลดก็เอาผู้ใหม่เนาะ
เพราะว่า
สะบุญ
อ่ะผู้ใหม่เพิ่นสิลดบ่ ก็อยู่ที่เจ้ามักเจ้ามักคนใดแบบนี้นะ
โดยโดยโดย
สร้างอะไร
เจ้ามักสร้างใดเดี๋ยวเจ้า
โดย
มีอันช่างผู้หนึงนะเฮ็ดดีเนาะ
ให้ลองถามเบิ่ง
อัน
กะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบุญมาบ้านเฮามาพบมาพ้อกันตอนนี้เนาะหรือว่าในยามนี้สาวบุญก็สิเข้าไปทางครอบครัวเบาเก้าเพิ่นกับสาวลื่นนั่นแหละแล้วเฮาก็สิเข้าไปถามไทยเพิ่นว่าเรื่องน้ำบาดาลของเพิ่นเพิ่นสิซ่อมเพิ่นซ่อมได้แล้วบ่จังใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะมื้อนั้นสาวบุญก็ได้มาถามทางเบาเก้าเพิ่น ก็บ่ได้ถามรายละเอียดคักปานใดวันนี้เฮาก็อยากรู้ว่า มีผู้ใหญ่ใจดีทางใดที่ว่าสิมาเฮ็ดน้ำเฮ็ดในให้ทางเบาเก้าอยู่บ่จังใดเนาะมื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พาทุกคนเข้าไปคุยหรือว่าไปถามทางเบาเก้านั่นเอง ว่ามี ได้บ่เนาะหรือว่ามีมาจากทางใดบ่เนาะถ้าว่าเฮาสิมาคุยแล้วเฮาสิเข้าไปถามเพิ่นว่า เป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะเฮาก็ สิเข้าไป เฮาก็ได้มาฮอดแล้ว ตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิไปเข้าไปหาทางเบาเก้าเพิ่นซะก่อนว่าน้ำก๊อกเพิ่นนี่มันตัน หรือว่าเพิ่นดึงใดขึ้นไว้แล้วบ่จังใดยังใช้ได้อยู่บ่ใดเพิ่นนี่เดี๋ยวสิพาเข้าไปถามไปเบิ่งนำกัน มาฮอดแล้วเฮือนเบาเก้าเพิ่นป้ารถผู้ใดอันนี้ สิไปขายหยังอันนี้
นะขนมข่อยเอาบ่
โอ้
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่สบายดีปานใดฮ้อนมื้อนี้
หน่อไม้ข่อยก็มีได้แกงแมลงเอาบ่
โอ้แม่นบ่เอากินน่ะเด้มื้อนี้
เอามื้อแดง
โอ้ข่อยคิดว่ารถแขกไอ้รถไผอันนี้
ฮะ
อ้าวรถข่อยบ่ซั่นโอ้ยลงรถผู้เจ้าขี้ตมโอบหลายโพด <laughs> คันบ่เห็นธงนี่ว่าบ่แม่นธงเจ้าของเด้รถเจ้าของไอ้นี่
รถแต่ง
บ้า
บ่รถคนในเมืองบ่ได้มีได้แบบนี้
หายากเลยเนาะ
หายากมีแต่โกแบบนี้
บ้าเจ้า โธ่ๆคันบ่เห็นกระเป๋ากับเสื้อแล้วลงรถเจ้าของขี้ตมโอบหลายโพด บ่รับจ้างล้างให้นี่บ่จักมื้อหนึง
จักพัน
อยากได้จักพันเอาใบคุ้ยจักสองสามใบนี่แหละ
บัตรใบหนึ่งไปทูๆจน
ซะ
ขี้เหนียวรุดพู้น
ล่างให้นี่เด้อซะ ก็มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าขี่รถลุยขี่ตมทุกมื้อ
มื้อนั้นข่อยเมื่อนะ
เป็นได้ได
สะพังห้วยเด้ซันหนึ่งกว่าบักเซลือ
<laughs>
ท่านก็ได้อยู่
บืนขึ้นได้อยู่บ่
เกิดเป็นให้
คือบ่ให้ซะ
ว่าสิให้ไปมีคนยั่วเนาะอยู่โกนห้วยพู้
<laughs> กันสิให้ยันบ่มีคนยั่วบ่
อ๋อสั่นอันดีเด้
นั่นแหละท่าหวยนาข่อย
โอ้
มาหน่อไม้นี่
ยว่ะเจ้าขึ้นไปยามใด
ข่อยเห็นอันว่าเพิ่นมาขายนะที่แรกว่าสิเอาซองธงบัดนี้รถยันเล่าขี้ข้านไปขายบ่อนอื่นรถเอาจนเบิด
ทำสิกิน
ก็เลยซื้อมาเลยหน่อไม้แล้วนะ
ทำสิกิน
จักสิเมื่อแกงจักสิเมื่อต้มแล้วบัดนี้ จักสิเอาเมื่อใดบ่ได้นี่สิหาหอยแบบใหม่ได้แบบนี้บ่ได้แล้วมันงัดเข้ารถ
คือเวียดขายกระซ้ำเหมือนเนาะมาลงมาหน่อย
แม่นบ่ โอ้เฮาผัดบ่เก่งคือเวียดติบัดนี้ ว้าแม่นบ่
ซูซีกันเขาว่าไป
สภาพรถก็ยังดีอยู่ได้ขี่ตมติดที่ซื้อ
เดี๋ยวมันกะ
อ่ะสบายดีลูกอีล่ะ
จ้าก่อนดู
อาทุจ้าลูก
คือจ้าก่อนเนาะ
อมมือว่านะอาทุ
คือจ้าคือจ้าก่อน
โอ
จ้า
้
เพิ่นยังอายอยู่อันนี้เกาปากบ่ได้บ่ได้
เอา จักเป็นอย่างเนาะ เดี๋ยวขอ เข้าไปหาทางเบาเก้าก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวชีหากระสอบมาใส่อัน หน่อไม้ก่อนสิเอามาใส่ทั้งหลังนี่สั้นใส่หั่นเนี่ยครับเมื่อบ่ฮอดเฮือนมันงัดเด้
ไม่ คืออยู่ข่อยไป
หืม
มันเข่ามาในเฮาครับอันนี้
นั่นแหละนั่นแหละขอสิเอามาใส่นี่
บางทีรถ10 ล้อยังกลายไปล้มพัดอันตราย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเข้าไปทั้งเบาเก้าก่อนเด้อ
โดย
เด้อ โอ้โอ้โอ้สบายดีสบายดี
สบายดีลูกสบาย
คือมืดแท้เนาะบัดนี้ โอ้ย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 บัดนี้เลยสิล่มโอ้ เอาบ่ล่ะขนมใส่น้องได้ไปทางใดค่ะ
นอนนอนรับ
นอนเว้นบ่ โอ้เอาล่ะขนมเอาไปกินนะ
เข้าใจไหมลูก
โอ้ได้สุดขาวงามแท้นี่ข้านซักได้ข่อยสุดขาวนี่ <laughs> เออ ก็ไปนั่งกินข้าวน้ำกันอยู่นี่ ใส่ได้ไหมบัดนี้เฮียแล้วบ่จัก ว้าอากาศก็ยังร้อนคือเก่า
โดย
ร้อนเอ้าเดี๋ยวแม่นฝนสิลงบ่มื้อนี้
แบบอ้าวโพด แม่นย้านอยู่ดอก
ลงก็ลงแต่ฝนใครอยู่คะแนนลมอยู่มานำเนาะย่านเด้
<laughs>
ใครอยู่ลมมาก็เฮือนเจ้ามันคาก่อไผ่ลมบ่พัดดอก
โดย
คาก่อไผ่
มีแต่ไม้ไผ่และตีคันลมตีดังเฮือนตึงๆ
โอ้ เนาะเอาคือบ่ขึ้นซิดออก
ก็สิ้นสิทธิ์บัดเพิ่นเว้าล่ะเพิ่
เพิ่นบ่ให้ซิดก่อน
เอาสิดใบสิดปลายมันซื้อมันหะหลังเฮือนเฮาเนาะ
นว่าสิ
ขอน้ำเพิ่นนั่นแหละมันหะหลังเฮือนเฮาสิ
บ่อยาก บ่อยากได้ยินเพิ่นจ่ม
โอ้
<laughs>
มัน
คันมันแห้งก็สิได้ซิดแล้ว
นะขอน้ำเพิ่นแหน่เฮาขอสิทธิ์งาหนึ่งเพราะมันบ่ตีหลังเฮือนมันยันหลังเฮือนหัวได
โดย
แม่นตีตึงๆเวลาลมมาบัด
โดย
โอ้ที่ตัวนี้ก็ของผู้หนึ่งบ่อันนี้ค่ะ
เจ้าของเดียวกันเบิด
แม่นเจ้าของเดียวกันเบิด
โอ้แต่เอาเพิ่นคือขันหัวไว้ซะ
อันนี้น่ะเพิ่นว่าสิเอางัวมาเข้าอันนี้น่ะจงไว้บ่อนนั่น
อ๋อ
แต่เฮานั่งเล่นนำหัว
โอ้ คอซิดออกน้ำเพิ่นมันหาหลังเฮือนนะเฮายามันหัวเด้
โดยโดย
มันผัดไหม้หยังอันนี้น่ะ
ไม่บง
น้อยบ่ง่าย
ไม้บงหวานบ่
บ่นะบง
แม่น
ฮะ
ใหญ่คันว่าหวานเพิ่นบ่ได้หวานจักได้คมเด้
โอ
อ๋อ
ไม่บงให้ญ่
ไม้บงใหญ่มีแต่เผาเกาะแหล้วเนาะ
โดย
มีแต่เผาเกาะคือน้ำเพื่อนพ่อตู้เพิ่นเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องแม่นบ่
แม่น อันนี้เป็นตาปลูกอยู่ในสะบุญเด้อเพราะว่าเฮ็ดตอกมัดก้าได้อันนี้นะ
มันยาวบ่ป้องมันยาวบ่
แม่นยาวใหญ่
ข่อยน้ำหน้าข่อยเอาแต่หน่อไม้ไผบ้านเด้
<laughs>
เอาตัวนั้นได้ไม้ตัวน่ะ
ในบ้านก็ได้
ตัวเด่นป้องยาวแหละขึ้นหาตัดเอา
อ๋อ ไม้ไผบ้าน
แม่นอ้ามันบ่มีหน่อไม้แบบนี้เด้
อืม
ก็ต้องเอาหน่อไม้ไผบ้าน บักล่ะอ้าวผู้นั้นเพิ่นนอนเว้น
แม่น
โดย
นอนเว้นอยู่เทิงเฮือนเปิดพัดลมใส่ <laughs> แต่เก่าบ่มีพัดลมนอนก็ร้อน
<laughs> ยันว่าพัดลมยันว่ามันตาย
<laughs> บ่ได้
<laughs> ตายแล้วไปเปลี่ยนใหม่เด้อว่ะ
<laughs>
รับประกันว่ะเวียดว่า
ยังบ่ได้ตาย
รับประกันไปคืนบริษัทเขาว่ะ
ฮะ
ทางเวียดเว้า
เย็นดีได้สะบุญได้
ก
นี่คัก
็ใครก็บ่มีอยู่ดอก
โดย
กลายว่าไข้แล้ว <laughs> แต่เก่านอนร้อนอ้าวอยู่
<laughs> เลย
แต่เก่าเราเอาช้างเอาพาวีเลยวีวาบวาบอยู่
นั่นแหละข่อยก็ว่าสิหาซื้อเอาอันว่าเขาสากอันเอานะข่อยสิเอาออกไปนา
อืม
มันก็ฮ้อนได้อยู่นาก็ได้
อืม
ต้องเอาไปใส่อันนั่นเด้ มามื้อนี้ก็เนาะข่อยก็มีผู้ใหญ่เพิ่นว่า อยากมาถามเบิ่งเรื่องน้ำเรื่องในเจ้าบ่เก้าเอ้ยเฮาสิเข้าเรื่องกันเลยเนาะมันสิ
โดยโดยโดย โดย
ค่ำก่อนหั้นนะ
โดย
ยันว่าอันเรื่องน้ำของเจ้านี่แหละแล้วก็ บ่ได้มีว่าผู้ใหญ่ทางใดเพิ่นเสนอมาบ่
บ่
บ่ยังบ่มี
โอ้ยันว่ามีแบบ สิว่าน้ำบ่มีน้ำใช้น้ำหยังหั้นนะยันเพิ่นว่ามาทางนั้นทางนี้แบบมาเสนอหยังไว้แบบนี้
เออ บ่ยังบ่มีสะบุญ
โอ้ยังเงียบอยู่บ่
โดย
อ๋อ ยังเงียบอยู่ถือว่ายังบ่ทันได้มีจากทางใด
โดยแม่นแล้ว
ข่อยก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้มาถาม
โดย
เบิ่งเจ้าว่า อันคันสมมุติว่า เจาะนี่เนาะเจาะนี่ แบบบ่ใช้ใดแบบใดเจ้าน่ะยังบ่
ยังยัง
ยังใช้ได้แม่นบ่
ยังแม่นแล้ว
ถ้าว่ายังใช้ได้สมมุติว่าเฮาเจาะแบบ บ่ได้มีใดนี่ของเฮาเองนี่เพิ่นเอาเท่าใด
6,000
6,000
โดย
โอ้เคยถามเพิ่นน่ะบ่
เคยถามแล้ว
6,000แล้วบัดนี้เฮาเอาใดเฮาใส่เองแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าใดยังบ่ได้ตาย
ยังบ่ได้ตาย
โอ
แรกๆก็คิดว่าสิตายแล้วดินถมเนาะแล้วก็บ่เข้าพิดึงขึ้นมาจนได้
้ โอ้ดึงขึ้นมา
ดึงมาแล้วก็ล้างล้างแล้วก็มาหั่นแปลงเอาใหม่บัดนี้
เลยลองเปิดเบิ่งแล้วมันยังได้
ยังได้เฉย
ใครอยู่ซะ ข้อยก็เลยมาถามเบิ่งเพื่อว่า ก็สิมาแจ้งข่าวนำก็แม่นเพิ่นก็ถ้าว่าบ่มีไผเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้ก็สิเฮ็ดประมาณอัน
โดย อืม
ทางแบบใดเจ้าเองหั้นแหละ
โดยโดย
แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเพราะว่าเพิ่นแจ้งมาซะก่อนแต่ข้อยเห็นทางอันนั้นก็
โดยโดย
ทางเฮือนน้องแก้วบ่เพิ่นมาทางแล้วบ่เห็นเบาเตียงเพิ่นไปแจ้งไว้ก็อยู่ที่สะดวกหั้นนะบ่าวเก้าตั้งแต่เฮาสะดวกมื้อใดแล้วก็จังค่อยลมกันใหม่
อ๋อ โดยโดย
มีแต่ข่อยมาแจ้งไว้ว่ายันว่ามี ทางอื่นมาเสนอแล้วก็ ยันว่าเฮามาแจ้งไว้ก่อนแบบนี้นะถ้าว่ามีผู้เสนอมาก่อนก็
โดย
ให้เพิ่นไปซอยทั้งแบบตัวอื่นก็ได้แบบนี้นะ
โดยโดย
ยังบ่มีไผมา
เร็ว โอ
ยังบ่มีไผมาเลย
้
ยังบ่มีไผเข้ามาเสนอ
โดยแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นทางเจ้าบ่มีน้ำใช้น้ำหยังแล้วเพิ่นก็เลยคิดอีตน
โดยโดยสบุญ
อีกอย่างก็เจ้าไปซอยเวียกซอยงานทางเฮือนพ่อเจ้านำแบบนี้นะ
โดย
ก็เลยมาอยากทางน้ำให้เจ้า สมมติว่าทางนี่สิเอาทางใดบัดนี้ทางเก่าบ่
บ่
เอาบ่อนใหม่
ไปย่างไปเบิ่งปะ
ย้ายไปเบิ่งนกกะบ่
เลย
บ่เอาแล้วบ่อนเก่านะ
ไป บ่เอาบ่
<laughs>
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งซะก่อน
เอาบ่อน
สาวเลื่อนบ่ไปน้ำกันบ่ไปจะได้ว่าผัวมักหม่องนี่บ่หม่องได้วะ
ไปนำกันนั่นแหละเฮานะคัน
ไปย่างไปเบิ่งก่อน
เพิ่นว่าหม่องใดก็หม่องนั้น
เสียทางบ่าวสีเพิ่นจับกล้องให้ซะก่อน สาวเลื่อนย่างมาพี่เด้อ โอ้อัน บ่อนเก่านี่อยู่เจเนาะ
โดย
สมมติว่าเฮาสิย้ายหม่องใหม่บัดนี้
บ่ก็อยากได้บ่อนนี่แหละบ่อนเพราะว่าเป็นโพนได้อยู่นี่นะ
บ่อนมีโพน
มันบ่ใกล้ห้องน้ำเจ้าบ่
ก็มันเป็นค้อยอย่างพุ่นบ่เป็นหยังดอก
ห้องน้ำอยู่ทางนั้นเด้
เดี๋ยวสิทางหม่องนี้
<laughs> โดย
อันนั้นมันใกล้มันใกล้หากม่วงอยู่กับว่าแม่นนะเพราะว่าหากสมมติว่าหากไม้ขึ้นมาเนาะว่าสิ
พอสิต้อง แม่นแม่น
เลย
มันก็ต้องแบบว่าถึงยันว่าหากมันมาตันก็แม่น เวลาเฮาซ่อมเฮาหยังมันก็อาจสิลำบาก
นี่ทางอยู่แถวนี่ก็ได้
โดยโดย
ได้เรามักหม่องใดเจ้ามักหั้นแหละ
บ่อนโพนนี่แหละบ่อน
ตามใจผู้มักเนาะ
แม่น
โพน
ใส่
แม่นแม่น
นี่นะ
บอนโพนนี่โลดยันว่า
บ่มันบ่แม่นตอไม้บ่
ต่อไม้
ต่อไม้
บ่ว่าดอกสิใส่หม้องนี้เลยใกล้แถวนี้ก็ได้นะ
<laughs> ขุดออก
มันสิบ่ตำหักไม้บ่
<laughs> บ่ตำบ่ตำดอกมันเป็นทางไม้เก่าหลายปีซิ
สมมุติเฮ็ดก็ย้ายมาทางพี่มันสิได้ใกล้อันห้องน้ำแน่นบ่
โดย โดย
พอได้อันนั่นเข้าไป
โดย คันเอาบ่อนอื่นน่ะบ่เก่าย้านมันเจื้อนเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะ
แม่นแม่นบ่นี่คือแล้วโพนนี่
สะบุญ โดย
มันเจิน
โพนก่อน
คือแล้ว ว่าโพนมันสิแข็งบ่จืนเด้
แต่ก่อนมันก็นั่นนี่น่ะเป็นโพนสูงๆได้แต่ถ้าเราขุดลงปลูกผัก
โดย แต่บ่เก่าขุดลงแล้วปลูกผักนะ
มันก็เลยต่ำลง
แม่นแต่ก่อนโพนบักสูงๆนั่นนี่
แม่น <laughs> กี่โพนเด้สูงเพียงพี่แล้ว
เฮาก็รุดขุดเจินลงมาบัดนี้
<laughs> ขุดลงขุดลงแม่น
ยืนเฮ็ดนานผักได้เป็นหมอกเป็นหมอกปลูกผักแต่ก่อน
บัดนี้บ่อนนี้คือโกนแท้จ้ะ
นานผักแล้วนี่ก็ได้
นานผักเก่าๆ
ให้ขุดนานผักเด้
เห็นบ่ โอ้มีผักตำลึงบ่น่ะคือผักตำลินบ่
แม่นแม่น ตะกี้บ่เก่าปลูกทั้งพริกทั้งมะเขือหลายเพราะว่า
บัวผักอีหยังนะ
อัน บ่มีน้ำแลพอดีบ่มีน้ำแล้ว
พอบ่มีน้ำแต่ก็บ่ได้ปลูกเลย
ผักตายเบิดบาดนี้นะก็บ่ได้ปลูกเลยบาดนี้
แบบใช้นะเพิ่นก็ขนาดใช้ยังบ่อยากพอ
สมมุติ อยู่บ่อยู่มันก็ตันเองบ่หรือว่าน้ำบ่ขึ้นแล้วมันตันบ่น้ำก๊อกเจ้านี่
น้ำบ่ขึ้น
น้ำบ่ขึ้นนี่ก็
เจือนทั้งพื้น
ลางเทื่อสมมุติมันบ่ขึ้นเนาะคือน้ำเฮือนข่อยนี่เฮาสิจับลองเฮ็ดจับโยกโยกโยกลางเทื่อมันขี้เหงื่อมันตันวาล์ว
บ่อันนี้มัน พังเบาเก้าบางนี่มันบ่คือมันบ่แบบนั้นเด้อันนี้ท่อ
บ่ได้
มันเป็น
มันแตกดินมันเข้าเจิน
แม่น
ท่อแตก
แม่น
มันเข้าทางในพู
แม่นส่องไปเห็นฮอดดินเลย
แม่น
โอ้ท่อแตกแล้วเฮาก็ต้องดึงท่อขึ้นมาเปลี่ยน คันสมมุติว่ามันแตกใหม่นี่มันสิบ่เก็บน้ำได้
เพิ่นก็เคยมาเฮ็ดเทื่อนึงแล้วมันบ่ได้
บ่อันนี้ท่ อกันเจินเด้
โอ้ท่อใหญ่มันนะ
แม่น
โอ
แตก้ก็แล้วเลย
แตกแล้วแล้วมันไปตันเข้าเลยบัดนี้
บ่ได้เลยนะ
มันมีหลายท่อได้อยู่ในนี่สาบุญเด้อ มีทั้งท่อ80แล้วก็ท่อ
โอ้
50ท่อมีท่อ60แล้วก็มีท่อ50บาทนี่นะ เอาห้อมเข้ามาเรื่อยๆนะบ่สิ แบบห้อมลงมาเข้ามาเรื่อยๆแม่นจนค่อยซื้อไดน้อยบาดนี้นะ
แบบจ้อเข้าจ้อเข้าติ
ได้ก็ส่ำนี้
ส่ำแขนเนี่ยไดนะ
ใด อันใดที่ใช้ซุมื้อนี้นะ
แม่น
แต่มันหักกระดูกน้ำขึ้นได้อยู่มันบ่
ขึ้น
ๆได้
อ๋อ ก็ใคร
ทำใส่
ก็แฮ
อยู่
ได้ง่ายเพิ่นเอาลงบ่ได้เด้เพราะว่าท่อบ่
งอยู่
มันบ่ล้ม
ลม แม่น
แม่น
เขาคือใส่ท่อน้อยแท้เนาะ
นั่นแหละยังว่า
มันเจือนแล้วเขา
อันบัดนี้สมมุติว่ามื้อทั่งเนาะแต่ก็ยังบ่ได้ให้ว่าสิเป็นมื้อใดแต่ว่ามาแจ้งไว้ก่อน
โดย โดย
สมมุติว่าเฮาทั่งนี่เฮาแบบผู้นี่น่ะเพิ่นเคยมาทั่งให้ผู้เดียวกันบ่กับมาเฮือนน้องไอเดีย
แม่น
แม่นผู้เดียวกัน้
โอ ผู้เดียวกัน
แม่น
ดีมันได้มากับต่อเพิ่นเลย
<chuckles>
ต่อราคาเพิ่นแม่นบ่
เอ้าเพิ่นเฮ็ดตัวเก่ามัน
แม่น
บ่ดีพี่น้อง
<chuckles>
ลุกเลยพี่น้อง
5,000บ่ได้บ่เนาะ
เอ้า
ก็สิประมาณนี้แหละ <laughs> ว่าบาสีเว้าคู่เลยว่า
โดยโดย <chuckles>
<laughs> สาวลื่น
แม่นแต่ความว่าสีแหละ
ก็ลองเว้าเบิ่งเนาะอันนี้แบบว่า
แม่นแม่นคือบาซีเลยว่าแหละ
ต่างแบบว่า ข่อยเจ้าเฮ็ดเจ้าบ่มาซ่อมให้ข่อยแม่นบ่
<coughs> แม่น
ข่อยขอต่อรองได้บ่แบบนี้เนาะแบบคือนักร้องนี่เด้
น่าสิได้น่าสิได้เนาะ
ใช่ก็บ่ได้คุ้มเนาะ
<laughs> แบบว่าต่อรองได้บ่คือเขาร้องเพลงนะแบบบ่ได้ต่อขึ้นนะ
โดยโดยโดย โดย
ต่อลงแล้ว
เลย
ต
เนาะบ่ต่อ่ขึ้น
อลงแบบว่าลองคุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อเจ้าก็คุยกับสร้างเพิ่นใหม่เด้อว่า
โดยโดย โดย
เพิ่นสิอัน ลดให้บ่นะเจ้าลองคุยกับเพิ่นใหม่เด้อ
โดยโดย ถ้าเพิ่นบ่ลดก็เอาผู้ใหม่เนาะ
เพราะว่าบ่เก้าก็
สะบุญ
ผู้ใหม่เพิ่นสิลดบ่
บ่มี
ก็อยู่ที่เจ้ามักคนใดแบบนี้นะ
โดยโดยโดย
สร้างใด
เจ้ามักสร้างใดเดี๋ยวเจ้า
โดย
มีอันสร้างผู้หนึงนะเฮ็ดดีเนาะ
ให้ลองถามเบิ่ง
อันสร้าง
ตัวมัน
แม่นๆถ้าว่าเจ้ามักไผกะผู้ใดว่า
บ่ก็มักสิ
เฮ็ดแบบถูกใจแบบว่าเพิ่นชำนาญก็แล้วแต่เจ้าเลือกเบิ่งเด้อ
โดยโดยโดย
ถ้าว่าจังใดแล้วข่อยก็สิมา
โดย
มื้อใดก็จังสิบอกเจ้าใหม่หั้นนะ
ว่าง่ายกะ
โดยโดยสะบุญโดย
แม่น
มัก
มีแต่ถามเพิ่นเดี๋ยวจังใดเฮา
โดย
ว่าดีแต่รุ่นนี่ซื้อเนาะ
ก็จัง แม่นได้ใดก็เจ้าก็จังโทรบอกข้อย
เพิ่นบ่ยากดอกเพิ่นน่ะเป็นคนง่ายๆสร้างตู้น่ะคนง่ายๆ
คนประจำบ้านนี่บ่
บ่คนบ้านนาทราย
บ่อยู่บ้านนาทราย
อ๋
คือกัน
<chuckles>
โอ้สร้างนาซ้ายสร้างไปเจาะบ้านน้อง
อ
เอมี่อันนี้
สร้างอันตูนบ่นั่นน่ะ
แม่นสร้างบ้านนาซ้าย
อ๋อ
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้วสร้างตู้นะ
สร้างประจำเบ้า
บ่แต่ว่า
เตียงบ่
อันนั้นนะ
บ่
เท่านี้แหละ
สร้างประจำบ่เตียนน่ะบ่แม่นสร้างตู้นได้สิสร้างมาซักของแต่เฮานี่แหละกับซักของน้องไอเดีย
แม่นบ่ บ่เพิ่นถามมันว่าอยู่หน้าซ้ายเพิ่นว่า
สร้างน้อย นาทรายคือกัน
หน้าซ้ายกันอีก
แม่น
สร้างน้อยผู้นั้นน่ะ
สร้างน้อยอันนี้น่ะมาเฮ็ดอันของแต่
อ๋อ
<chuckles>
เฮานี่แต่สร้างตู้นน่ะคนละคนแม่น
อ๋อแล้วมีสร้างตูนน่ะต่างหาก
แม่น
สองคน
เจ้าว่าตัวใดคักก็เจ้าเลือกเอาก็ได้
แต่เพิ่นอยู่นาทรายคือกัน
โดยโดยโดย
เด้อ แล้วมีแต่เจ้าถามเพิ่นเจ้ามีเบอร์เพิ่นอยู่บ่
บ่มีรู้จักแต่เฮือนเพิ่นมีแต่สิแล่น
บ่มีแต่ว่าสิแล่นไปเฮือนเพิ่นเลย
เล่นไปเพื่อนเพิ่นเลยบ่เจ้าเอ้ยแบบนั้นก็ได้เจ้า
ไปหาเพิ่นโดย
ว่าคน
โดย
ถามเพิ่น
รู้จักกันกับบ่เก้า
คันว่าเจ้าถามเพิ่นแล้วก็เจ้าจังโทรบอกข้อย
โดยโดยโดย
แบบนี้เด้อบ่าวเก้าเด้อ
โดยโดยสบุญ
มื้อนี้ก็มีแต่ข่อยมาแจ้งไว้ก่อนว่ามีแต่เจ้าให้ถามทางอันสร้างเพิ่นว่ามันซ้ำกันกับสร้างที่มาเฮ็ดรุ่นก่อนบ่แล้วเจ้าก็จังบอกข่อยแล้วข่อยก็จังสิ
โดย โดย โดย
อัน หามือมา
โดยโดย
เจาะ <laughs> เนาะว่าสิเนาะ เฮาก็มาบอกไว้ตามที่เพิ่นบอกเฮามา
โดย ดีใจแฮงดีใจแล้วปฏิเสธ
ดีใจบ่
ดีใจแฮง
โดย ได้ยินข่าวว่า
<laughs> อ่ะคือไปไปไปก็ดีใจไปกอดไปกอดมากัน <laughs> อ่ะดีใจ
ว่าแต่ก่อนก็เนาะอายเนาะ เขินเนาะ
<laughs> อ่ะว่าหยอกเด้อพี่น้องนะเอาว่ากล่าวว่าดีใจแห้งแล้วว่ะ
โดย
ดีใจแฮง
อ่ะสิได้น้ำใหม่
ดีใจแล้ว
บ่คิดได้
เด้
แม่น
ว่าสิได้บ่คิดว่าสิมีอันผู้มาซักให้
อ้าวคนเฮาคันทำความดี
ย้านบ่ได้
โดย
น่ะ มันก็มีแนวดีเข้ามา
โดย
แม่น
ดีใจแฮง
คนเฮาน่ะอันนี้ก็เพราะหยังเพราะว่าเจ้าก็ทำความดีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับพ่อกับหลานหรือ
โดยโดยโดย
ว่าง่ายก็
ว่า
โดย
โด
กตัญญูเบิ่งพ่อเบิ่งแม่
ยเป็นแม่นก็เลยแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็มองเห็น
โดย
ถึงเฮาสิบ่ได้แนวใหญ่เฮาก็ได้แบบนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบ
โอ้ยส่ำนี้ก็ภูมิใจแฮงแล้วสาวบุญได้ส่ำนี้
โดยโดย
โดย
นะถือว่าภูมิใจแฮงที่สุดแล้ว
<laughs> เฮาก็เฮ็ดตามคำแบบเพิ่นแนะนำมาเนาะเพิ่นบอกว่าให้มาถามแล้วก็ไปบอกไว้โลดแล้วก็ให้ถามว่า
โดย
มักสร้างใดสิเอาสร้างใดแล้วก็มีแต่ไปคุยกัน
โดย
กับสร้างถามสร้างแล้วก็มาบอกรายละเอียดเฮา
โดย
เฮาก็สิบอกให้เพิ่นอีกฮู้อีกเทื่อนึง
โดย
โดยคือเพิ่นก็สิเบิ่งคลิปเฮาอยู่หั่นแหละบ่กล้าเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ก็คือผู้ใหญ่เพิ่นผู้แลอยู่ต่างประเทศผู้แลเพิ่นแจ้งข่อยมา ก็มีแต่ได้ข่าวดีก็มีแต่เฮาก็สิขอโตกลับคือกันแล้วเฮาก็มา
โดยโดย
บอกข่าวไว้เด้
มาแจ้งข่าว
โดย
แม่นมาแจ้งข่าวให้ล่วงหน้าให้ทางเพิ่นดีใจนะว่าสิ
โดย
อุ่นใจซิ
แม่นแบบอุ่นใจเด้
อุ่นแฮงอุ่นใจแฮง
นี่เนาะเดี๋ยวจะ
<laughs> เด้อแม่นแหละ แบบว่าถึงสิได้มื้อใดก็ย่านะแบบเฮาอุ่นใจนี่นะ
แม่นถึงสิมื้อใดก็ยาก
แม่นล่ะ
แม่น
ถือว่ายังมีความหวังอยู่เนาะ
ค่ะยังเพราะว่าเรายังสิได้
โดย
สาวบุญ
อยู่เนาะ
สมมุติว่ามาบุญเด้บัดนี้เอาน้ำใส่บัดนี้เพิ่นเอามาเองบ่
อ่า
บ่ได้
เฮาสิไปหาน้ำใส่บัดนี้
บ่าวเก้าขอทางเฮือนใกล้ๆนี่ก็ได้
ต้องหาเองเด้
โอ้เจ้าหาเองแม่นบ่น้ำ
โดยโดยโดย
หาก็ต้องได้อันซื้อน้ำเพิ่นนั่นแหละ
ขอซื้อนำเพิ่นสาวบุญ
โดย เบิดหลายเติบบ่เบิดหลายถังเติบบ่บุญตะเก่านี่
เบิดนั่นแหละตอนทางอันนี้ก็โอ้ยบ่นับแล้ว
4-5 ถังบ่ได้ บ่กลัวเนาะ
10ปลายผู้ใด10ปลายก็ผู้ย
โดย
ซักอันนี้ก็
มันบ่คือบ้านน้องเอมี่ได้เนาะมันมีน้ำให้นา
ให้นาเลยเนาะ
ไหลลงใส่ <laughs> โอ้
<laughs> ง่ายเลยเนาะ
สำบายคักเนาะพอสิ
แม่น
น้ำให้นาไหลเข้าอันนั้นเลยล่ะว่ะแบบบ่ได้ไปเอาน้ำอยู่ไกล
โดย
คันถ้าสิเอาอันน้ำบ่อน
เลย
อืม
ที่เราใช้นี่บ่ได้ดอกน้ำบ่แห้งขนาดที่เราได้ครึ่งพุยเบิดแล้ว
ที่สิไปเอามันเป็นน้ำหนองสะหรือว่าน้ำ
บ่น้ำใด
น้ำไหลขอซื้อนำเพิ่น
โอ้แต่ว่ามันไหลแห้ง
แม่นใด
แม่น
โอ้
เพิ่นแห้ง
ไหลเพิ่นแห้งไหลเพิ่น
โดย อ่ะจังสั้นแหละเนาะมีแต่คือให้เจ้านี่ไปถามทั้งผู้สร้างเจาะน้ำ
โดย โดยโดยโดยสาวบุญ
เนาะ โดยจังใดเจ้าก็โทรบอกข่อยน้ำหลังเด้อ
ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ
โดยโดย
แม่นราคาเท่าใดหรือว่าเพิ่นเว้าเท่าใดแม่นเพราะว่าใดเฮาน่ะมีแล้ว
ถามราคาเพิ่นเนาะ
มีแต่ว่าเพิ่นมาเจาะให้เฮาได้เฮ็ดให้เฮาให้มันดีแล้วก็มีแต่เอาใดจุ่มลงใส่ให้เพิ่นต่อไฟใส่ให้ซำนั้นก็คือว่าพอ
โดย โดย
โดย
เนาะถือว่าเฮาก็สิจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ให้ทั้งบ่าวเก้ากับสาวลื่นเด้อขอบบุญขอบคุณเพิ่นไปเพราะว่ายังบ่ทันได้เจาะหักขอบไปโลดจังใดก็
โดย ขอขอบคุญขอบคุณหลายเด้อที่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยทางบ่าวเก้าและสาวลื่นเนาะ
โดย
ก็บ่าวเก้าก็มีแต่มือ10นิ้วแหล้วขอขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้เพิ่นร่ำขอให้เพิ่นรวยๆเด้อ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะ
โดย
โดยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้ออันผู้ใหญ่ที่สิมาอันซักน้ำให้ลูกขอให้ร่ำให้รวยขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเด้อสาธุ
โดยเนาะสบุญก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นคือกันเด้อที่ไว้วางใจเฮาให้เป็นสะพานบุญให้ก็ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวเฮือนซานเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา
สาธุ
เพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อสา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
<laughs>
ก็โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนอันนี้ก็ทอคอกเพิ่นเฮาก็ได้มาแจ้งข่าวดีให้บ่าวเก้าเพิ่นที่สิมีทางผู้ใหญ่ใจดีได้มาเจาะน้ำให้เพิ่นเนาะให้ทางเฮาก็ขอบบุญขอบคุณในหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเด้อขอให้เงินไหลนองทองไหลมา ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วแล้วก็ขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี และ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี